ตอนนี้เราจะมาดูแบบฝึกหัดหน้าที่ 2 กันนะคะ และหัวข้อที่เราจะมาดูกันก็คือพื้นที่ผิวและปริมาตรค่ะ แต่ก่อนอื่นเลย เราจะต้องมาหาความยาวด้านของทรงตันเพลโตกันก่อนค่ะ และเราจะมาเติมคำตอบของเราลงในคอลัมน์ D กันค่ะ เราจะสมมุติให้ลูกบาศก์มีความยาวด้านเป็น 1 เพื่อให้เราเปรียบเทียบได้ง่ายขึ้นนะคะ มาดูที่รูปแรกกันเลยค่ะ นั่นก็คือเตตราฮีดรอนหรือทรงสี่หน้าค่ะ พอเราเอาทรงสี่หน้ามาไว้ในลูกบาศก์แบบนี้แล้ว เพื่อนๆพอจะรู้ไหมคะ ว่าทรงสี่หน้านี้มีความยาวแต่ละด้านเป็นเท่าไหร่ ถ้าทุกคนลองสังเกตดู นี่คือความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉากของสามเหลี่ยมที่มีความยาวด้านประกอบมุมฉากเป็น 1 ดังนั้นความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉากจึงเท่ากับ square root 2นั่นเองค่ะ รูปต่อไปคือออกตาฮีดรอนหรือทรงแปดหน้า ซึ่งแนบอยู่ในทรงสี่หน้าแบบนี้ค่ะ คุณคิดว่าความยาวด้านของทรงแปดหน้าคือเท่าไหร่คะ ถ้าลองสังเกตดูจะเห็นว่ามันยาวเป็นครึ่งหนึ่งของความยาวด้านทรงสี่หน้า และทรงแปดหน้านั้นมีด้านแต่ละด้านเป็นสามเหลี่ยมด้านเท่า ดังนั้นข้อนี้จึงตอบ square root 2ส่วน 2 นะคะ รูปถัดไปคือไอโคซาฮีดรอนหรือทรง 20 หน้าค่ะ ซึ่งทรงตันนี้ก็แนบอยู่ในทรง 8 หน้าเมื่อสักครู่นั่นเองค่ะ และมันก็แนบอยู่ด้วยสัดส่วนทองคำหรือ golden ratio ค่ะ ว่าแต่ทุกคนรู้ไหมคะว่านี่ส่งผลอย่างไรกับการคำนวณของเรา เพราะถ้าคุณรู้แล้วก็จะทำให้เราสามารถคำนวณความยาวด้านของทรง 20 หน้าได้นั่นเองค่ะ ลองสมมุติว่าทรงแปดหน้ามีความยาวด้านเป็น 1 ซึ่งจะหมายความว่าด้านแต่ละด้านจะถูกแบ่งแบบนี้ ซึ่งจะเท่ากับ 1 ส่วนไฟและ 1 ส่วนไฟกำลังสอง ทีนี้ถ้าเรานำสามเหลี่ยมมุมฉากมาตั้งที่มุมนี้ จะทำให้ความยาวด้านที่สั้นมีค่าเท่ากับ 1 ส่วนไฟกำลังสองและ 1 ส่วนไฟกำลังสอง และถ้าเราใช้สูตรปีทาโกรัสจะทำให้เราคำนวณความยาวด้านได้ แต่ตอนแรกเราสมมุติให้ความยาวด้านของทรงแปดหน้าเท่ากับ 1 ซึ่งความจริงแล้วทรงตันนี้มีความยาวด้านเป็น square root 2ส่วน 2 ดังนั้นเราจึงต้องคูณคำตอบเมื่อสักครู่ด้วย square root 2ส่วน 2 ผลลัพธ์ที่ได้จะเท่ากับ 0.381966 ซึ่งเลขนี้มีค่าเท่ากับ 1 ส่วนไฟกำลังสอง ดังนั้นทรง 20 หน้าของเราจึงมีความยาวด้านเท่ากับ 1 ส่วนไฟกำลังสองค่ะ มาถึงรูปสุดท้ายนั่นก็คือโดเดคาฮีดรอนหรือทรง 12 หน้าค่ะ และลูกบาศก์นั้นก็แนบอยู่ในทรง 12 หน้าแบบนี้ค่ะ เรารู้ว่าความยาวด้านของลูกบาศก์เท่ากับ 1 แล้วด้านของทรง 12 หน้าสัมพันธ์อย่างไรกับด้านของลูกบาศก์กันนะ ด้านของลูกบาศก์เป็นเส้นทแยงมุมของรูปห้าเหลี่ยมด้านเท่ามุมเท่า ดังนั้นถ้าเส้นทแยงมุมมีค่าเท่ากับ 1 ด้านแต่ละด้านจะยาวเท่ากับ 1 ส่วนไฟและ 1 ส่วนไฟ ทรง 12 หน้านี้จึงมีความยาวเท่ากับ 1 ส่วนไฟนั่นเองค่ะ ตอนนี้เราก็หาความยาวด้านของทุกทรงตันครบแล้วนะคะ ต่อไปเราก็สามารถหาพื้นที่ผิวและปริมาตรได้แล้วค่ะ แต่ก่อนจะไปทุกคนสังเกตบางสิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับความยาวด้านไหมคะ เรารู้ว่า 1 ส่วนไฟกำลังสองบวก 1 ส่วนไฟมีค่าเท่ากับ 1 หมายความว่าในทรงตันของเรานั้น เมื่อนำความยาวด้านของทรง 20 หน้าบวกกับความยาวด้านของทรง 12 หน้า จะเท่ากับความยาวด้านของลูกบาศก์นั่นเองค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจที่ทุกคนอาจจะโน้ตไว้ก็ได้นะคะ ตอนนี้เราก็รู้ความยาวด้านของทรงตันทุกทรงแล้วนะคะ เราก็พร้อมที่จะไปหาปริมาตรกันแล้วค่ะ ซึ่งทุกคนจะต้องใช้สูตรสำหรับการหาปริมาตรนะคะ แต่ไม่ต้องกังวลไปค่ะ สูตรเหล่านี้ได้อยู่บนแบบฝึกหัด พร้อมให้ทุกคนสามารถแทนค่าลงในสูตรเหล่านั้นแล้วค่ะ แล้วเราจะมาดูกันในวิดีโอถัดไปว่าเราจะได้คำตอบเป็นเท่าไหร่บ้างนะคะ เราพบกันค่ะ